แน่นอนครับนี่คือข้อความรีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2025 Rike Wang จาก XEH 978 ฉบับแปลเป็นภาษาไทย ความยาวประมาณ 600 คำ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลรีวิวและบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอนาคตจากประเทศจีนอย่าง 2025 Rike Wang จากรหัส XEH 978 ซึ่งกำลังเป็นกระแสในวงการรถยนต์พลังงานสะอาดทั่วโลกอย่างรวดเร็ว Rike Wang รุ่นปี 2025 คันนี้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในด้านวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตัวถังภายนอกมีเส้นสายที่เฉียบคมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบเลดบางเฉียบกระจังหน้าทรงปิดเรียบ และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนท้ายติดตั้งไฟเส้นแนวยาวเต็มความกว้างที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและล้ำสมัย ระบบขับเคลื่อนของ Rike Wang XEH 978 เป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังรวมกว่า 400 แรงม้าทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 4.5 วินาทีมาพร้อมระบบจัดการแบตเตอรี่อัจฉริยะที่ช่วยให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพสูงสุด และยังรองรับการชาร์จเร็วระดับสูง โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80% ภายในเวลาแค่ 25 นาทีเมื่อใช้กับหัวชาร์จที่รองรับ ความกังวลเรื่องระยะทางไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงของ Rike Wang สามารถวิ่งได้ไกลถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ภายใต้มาตรฐานการทดสอบทั่วไป นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกแบบ Regenerative ที่สามารถเก็บพลังงานกลับมาใช้ได้ในขณะเบรกหรือชะลอความเร็ว ภายในห้องโดยสารของ Rike Wang 2025 ออกแบบอย่างเรียบหรูและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี มีจอแสดงผลโค้งแบบพาโนรามาที่รวมทั้งหน้าจอมาตรวัดและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ไว้ในแผงเดียว พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมด้วยสัมผัส เบาะหนังสังเคราะห์แบบปรับไฟฟ้า มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เสียงจากระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม และระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ควบคุมด้วยเสียงที่สามารถเข้าใจคำสั่งภาษาธรรมชาติได้อย่างแม่นยำ ในด้านความปลอดภัย Rike Wang มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ระดับ 3 รองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ได้ตลอดเวลา 2025 Rike Wang จาก XEH 978 จึงไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นนวัตกรรมยานยนต์อัจฉริยะที่พร้อมเปลี่ยนอนาคตขององค์การขับขี่ ทั้งสมรรถนะที่ทรงพลังดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีครบครันและระยะทางที่วิ่งได้ไกล จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งคนรักรถและคนที่หลงใหลในเทคโนโลยี หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดและต้องการติดตามรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการให้แปลเป็นเสียงภาคไทยหรือรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ